เอาคู่นี่เท่าไหรครับพี่ป๋องครับ
แปดสิบเก้า
แปดหมื่นเก้าเด้อครับพี่น้องครับอันนี้ถือว่าตั้มแสนได้คู่แม่ลูกนะครับเด้อ
ลูกมันตาหักดิ
นี่ละ อันนี้ใบตองลูก เค เอฟ สามสิบเอ็ด อายุสิบเดือนนะครับตัวบางขันกับคิดว่าสีแดงค่ะกันที่พี่น้องเจอมะขามเข้าไปนี่ ค่ะก็เก้าอีกนะครับพี่น้องครับอ่าเบื้องทายยืนเป็นไหนตัวยาวครับบ่ครับนี่ ตัวยาวทรงเป็นอย่างไรนะครับเบื้องเอาครับพี่น้องครับนี่จังง่วงงามๆแบบนี้ก็ทักมาได้เลยเป็นบ่ครับนี่จังเสีย
ได้ค่ะได้ทักมาเลยค่ะ
ผู้ใดอยากจะได้ที่เด็ดแบบนี้นะครับพี่น้องครับ
กะค้นหาไอ้เขาไอดีไลน์ค้นหาส่งรูปมาเลยค่ะ
อ่านี่นะครับพี่น้องเด้อผู้ใดอยากจะได้แบบนี้นะครับ
เชื่องค่ะ
เชื่องมากๆนะครับเด้อ ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงและก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ผมกะสิพาพี่พาน้องนี่มาเอางัวอยู่กลางทุ่งนาคือเก่านะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้กะกลับมาที่มิตรภาพฟาร์มนะครับ พิกัดกายุที่บ้านป้าแดงตำบลมิตรภาพอำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคามนะครับสำหรับคลิปนี้มีแม่ลูกสวยๆนี่มาให้หลายคู่หลายโคมเลยนะครับพี่น้องครับนี่แหละสำหรับผู้ใดที่กำลังมองหางัวแม่ลูกสวยๆอยู่นะครับพี่น้องครับก็อย่าลืมมิตรภาพฟาร์มนะครับเด้อนี่ละมื้อนี้จะมีงัวแบบใดที่น่าสนสำหรับพี่สำหรับน้องนะครับเนาะจะถูกตาต้องใจสำหรับผู้ที่กำลังมองหาอยู่บ่นะครับพี่น้องครับแดงทุกตัวเด้อครับพี่น้องเด้อนี่กติภาพีพ่อนอกมาพูดคุยกันในคลิปนี้นะครับพี่น้องครับเอาก่อนอื่นถามผู้ใดมีงัวแบบนี้นะครับพี่น้องครับทางมิตรภาพฟาร์มเนี่ยเพิ่นก็รับซื้อขายแลกเปลี่ยนน้ำเด้อไผมีแม่ลูกสวยๆอ่าแบบนี้ทักมาได้เลยครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะเอาเบอร์โทรแล้วก็ เฟซบุ๊ก ติดต่อไปให้นะครับเนาะก่อนอื่นไปพูดคุยทักทายกับทางเจ้าของฟาร์มกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะป๋องมิตรภาพฟาร์มค่ะ
อ่ามื้อนี้มาหลายเลยเนาะครับเนาะมื้อนี้
ค่ะ
มีจักคู่จักคมครับมื้อนี้
มีหาโค้มกับสามสาวค่ะ
มีแม่ลูกห้าคู่แล้วก็กับอีกสามสาวนะครับแม่ลูกนี่มีแม่ตัวใดติดท้องน้ำบ่ครับคลิปนี้
มีค่ะ
มีอยู่นะครับเดี๋ยวจังไปลุ้นกันนะครับเอาจะเริ่มคู่ใดครบไหนก่อนครับ
ค่ะ น้องมะขามฟังทั้งหมดเลยค่ะ
น้องมะขามเดี๋ยวไปที่เป็นสีนั่น
แม่ค่ะสีกับสีมะขามซื้อกับซื้อมะขาม
สี สีมะขามนะครับพี่น้องในมะขามขวดพี่น้องนี่สีเม็ดมะขามนะครับเนาะนี่ละเกาแบบกลางทุ่งนานี่แหละครับนี่เด้อบ่หน่อยเด้อครับพี่น้องนี่อยากจะได้แบบไหนนะครับเนาะนี่ นี่หนังหนาๆทุกตัวแล้วครับพี่น้องเอาอดใจรอไว้ครับพี่น้องครับก็จะใส่เวลาบ่โดนนะครับพี่น้องเด้อ นี่มาดูคู่มะขามครับพี่น้องโอ้ซื้อนี่
ซื้อสม
สมกันกับสีเลยครับพี่น้องครับ
<laughs>
เอารายละเอียดของตัวน้อยๆนี่ครับลูกพ่ออะไรครับนี่
ลูกหาสองศูนย์หาเดือนจ้ะ
เอส เค ห้าสองศูนย์ อายุห้าเดือนนะครับพี่น้องครับ
แม่ท้องหกแปดสองเดือนกว่าละ
แม่ท้อง เค เอฟ หกแปด สองเดือนท้องนี่ก็คือตรวจท้องแล้วนะครับเนาะ
ตรวจแล้วค่ะ ตรวจทอดสองรอบ <laughs> ยามมาเชื่อ
ตรวจท้อง ตรวจท้องสองรอบยันบ่ชัวร์ครับพี่น้องครับ อ่า
เชื่องค่ะค่ะเชื่อง
ใครอยากจะได้คู่มะขามนะครับพี่น้อง เอส เค ห้าสองศูนย์ นะครับพี่น้องเด้ออยากจะได้แบบนี้เอาตัวคู่นี่เป็นลูกไอ้ตัวที่ไหนครับ
แม่ลูกแรกค่ะ
แม่ลูกแรกลูกที่สองอยู่ในท้องนะครับเนาะ
ค่ะ
เอาจะพาเบื้องด้านข้างด้านนี้ครับพี่น้องครับ
หนังดีทั้งแม่ทั้งลูก
นี่ หนังหนาเม็ดสีดีนะครับพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจอยากจะได้นะครับพี่น้องครับอ่านี่มาลงมาเร็ว
เชื่องอยู่ดอกยาง
นี่นะครับวัวเชื่องเชื่องครับพี่น้องครับ นี่เม็ดสีดีบักคักนะครับพี่น้องเด้อนี่แหละใครอยากจะได้เบื้องท่ายืนของลูกเพิ่นนะครับนี่นี่เด้อ
<laughs>
อ่ามีใบมีหลอดไห่อยู่นะครับเนาะ
มีค่ะ
ครับเอาพี่ป๋องคู่นี่ว่าไว้ที่เท่าไหร่ครับ
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันค่ะ
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันเป็นงัวสามตัวนะครับแม่ติดท้องแล้วนะครับเด้อ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันนะครับแม่นี่สูงอยู่เท่าไหร่ครับตัวนี้
ร้อยสี่สิบหกสี่สิบเจ็ดได้อยู่ค่ะ
ร้อยสี่สิบหกหรือร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับพี่น้องครับนี่แหละเลี่ยมตัวลูกนี่เป็นยังไงครับพี่น้องครับดูด้านนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวจะพาวนไปเบิ้งแม่ทั้งนี้ครับพี่น้องครับ อ่ะ นี่นะครับเด้อใคร
ยืนยืน
กินหญ้าอยู่ครับพี่น้องครับเพิ่นเล่บ่ได้เงยเป็นไหนเนาะนี่แหละ นี่ใครอยากจะได้เม็ดสีแจ่มๆแบบนี้ครับพี่น้องครับ เอาอยากจะได้แบบนี้นะครับเด้อเอาฝากช่องทางการติดต่อนะครับบัดนี้
เฟซบุ๊กภูสนิสาจันทจรค่ะ
ครับ
ศูนย์หกสี่หนึ่งเก้าสองเก้าแปดเจ็ดเก้า ไอ ดี ไลน์กับเบอร์โทรจ้ะ
อ่านี่นะครับพี่น้องครับเอาใครสนใจนะครับพี่น้องครับ
เชื่องค่ะ
ทักมาเลยโทรมาเลยก็ยังเชิงนะครับพี่น้องเด้อนี่เลี่ยมตัวลูกมันครับพี่น้องครับตัวหลังตรงดีตะไนครับพี่น้องเอาอยากจะได้มาเบิ่งตัวจริงอยู่หน้าคอก่อนครับบัวไม่มีตำหนินะครับเนาะคู่นี้เนาะ
บ่มีค่ะ
ไม่มีตำหนินะครับพี่น้องครับเอามาเลือกเอาครับพี่น้องครับ อ่าต่อไปจะแนะนำคู่ไหนครับวันนี้
ทั้งนี้แหละค่ะ
เห็นนะครับเด้อให้เห็นเลี่ยมตัวคักๆเม็ดสีใกล้ๆนี่ครับพี่น้องครับนี่
หนังหนาทั้งแม่ทั้งลูก น้องมะขามเม็ดกับเม็ดมะขาม <laughs> สีเม็ดมะขาม
สีเม็ดบะขามนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวเขาเห็นให้เรียบร้อยเลยนะพี่น้องเด้อ
ค่ะ
เอา แบบนี้นะครับพี่น้องครับ นี่ อ่าต่อไปคู่ไหนครับวันนี้
นี่ค่ะ
คู่นี้นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวไปเบิ้งลูก
ลูกตัวนั้น แม่ค่ะ
อ่านี่นะครับพี่น้องครับ
แม่น
นี่นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวไปเบิ้งกันว่าลูกตัวไหนนะครับคู่ต่อไป
แม่ท้องสี่เดือนกว่า เค เอฟ สามหนึ่ง
คู่ต่อไปคู่นี้ก็คืออ่าแม่ท้องสี่เดือนกว่า เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับพี่น้องครับ
ลูกหกเดือนกว่าไอ้ หาสองศูนย์
ลูกนี่อ่าหกเดือนกว่านะครับพี่น้องครับ เอส เค ห้าสองศูนย์ นะครับพี่น้องครับ นี่แหละผู้ใดสนใจอยากจะได้นะครับพี่น้องครับแม่ลูกแม่ติดท้องเป็นคู่ที่สองแล้วนะครับเด้อพูดลูกมันเรียนไปพูดแล้วครับพี่น้องครับสีแดงเข้มนะครับเด้อเดี๋ยวจะค่อยๆเบิ่งกันครับพี่น้องส้นสูงตัวแม่อายุเท่าไหร่ครับตัวนี้
ร้อยสี่สิบห้าสี่สิบหกได้อยู่ค่ะ
ร้อยสี่สิบห้า ร้อยสี่สิบหก
พ่อท็อป
นี่นะครับพี่น้องครับเอาผู้ใดสนใจอยากจะได้คู่นี้นะครับพี่น้องครับ อ่าเดี๋ยวจะพาเบิ้งลูกมันครับพี่น้องครับนี่เนาะ
ย้ายมานี่ก็ได้มันเป็นน้ำ
เออ
ย้ายมาทางนี้
นี่นะครับพี่น้อง
ย้ายออกมาย้ายออกมามันเป็นน้ำ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวมันน้ำผมยางเบิ้งบ่ได้ครับพี่น้องเดี๋ยวกะ
ค่ะย้ายย้ายออกมาข้างหลังก็ได้
นี่นะครับลูกมันมาแล้ว
นี่ค่ะลูกมันหนาๆนะ
อูหนาลูกหกเดือนนะครับเนาะแม่ท้องสี่เดือนก็แสดงว่าสองเดือนนี่ผสมเลยนะครับพี่น้องอ่าเดี๋ยวพาเบิ้งทางนี่พี่น้องครับ
นี่ค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะ
เออ นี่แหละอันนี้เป็นลูกลูกแรกมันป่ะครับนี่
ลูกแรกค่ะ
ลูกที่สองอยู่ในท้องนะครับพี่น้องครับ
แม่ค่ะแม่มันสดแบบค่ะ
นี่แม่สดๆสาวๆอยู่เลยครับพี่น้องแต่ว่าลูกนี่หนังหนาไส้ใหญ่บักคักนะครับพี่น้องเด้อ
น้าแม่กันนะ
ใครอยากจะได้แบบนี้นะครับเด้อคู่นี้กับมีใบมีหลอดไห้นะครับเนาะ
ค่ะ
เออเอาแบบสดๆนี่แหละครับพี่น้องครับ เอา เออไล่ไล่ลูกมาได้ครับไม่ไกลๆแม่มันเออ นี่คู่ต่อไปจังไปเบิ้งครับพี่น้องแดงเข้มหนังหนาเด้อครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิพาวนมึงอ่าลูกไกลๆนะครับพี่น้องนี่ลูกตัวนี้นะครับเนาะ
หนังหนา
อ่านี่นะครับพี่น้องเด้อ
มาหาแม่เจ้าของพี่แม่
หาแม่ลงมา อ่าเดี๋ยวจะให้เห็นเบิ้งไกลๆครับพี่น้องครับ
<laughs> เออ
เอาคู่นี้พี่ป๋องว่าไว้เท่าไหร่ครับนี่
สิบห้าห้าจ้ะ
หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันอ่าแม่ติดท้องแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นี่ตรวจท้องแล้วนะครับนี่แหละเนื้อหนังของลูกมันเป็นยังไงครับพี่น้องครับนี่ ส่วนท้ายเป็นอย่างไรนะครับพี่น้องเออนี่แหละ ยืนยืนเฮี้ยงกันซองลองนี่นะครับเนาะคู่นี้นะครับพี่น้องครับเอาหลังตรงๆนี่แหละครับถึงจะย้อนแสงก็จะให้เห็นรูปร่างไปด้วยนะครับ กินหญ้าเก่งทุกตัวครับพี่น้องครับ นี่แหละ เดี๋ยวจะพาเบิ้งนะครับพี่น้องครับเอา เออ นี่นะครับพี่น้องครับ ผู้ใดอยากจะได้เดี๋ยวจะพาเบิ้งส่วนหน้าเนาะ เอานี่แหละครับหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน นั่นแหละลูก อ่ากาให้พี่ให้น้องนี่เขามาเบิ้งตัวจริงอยู่หน้าคอกนะครับพี่น้องเด้อนี่แหละ ว่าคือบุญชูไทยให้เบิ้งบอนะครับพี่น้องครับ เอาเดี๋ยวไปเบิ้งลูกใกล้ๆอีกเทื่อครับพี่น้องครับ นี่ นี่เนาะคู่นี้นะครับเด้อ อ่าวัวสวยๆงามๆคู่นี้มีตำหนิตรงไหนบ้างครับ
บ่มีจ้า
ไม่มีนะครับผมนี่ เอา
หนังหนาดิ
นี่แหละครับหนังหนาส้นไทยเงาหางเป็นยังไงครับพี่น้องครับ
แม่ก็หนาอยู่
นี่ หลังแตกครับว่าพี่น้องครับ
ลูกแรก
เอาอยากเห็นชัดๆครับพี่น้องครับสำหรับผู้ที่อยากจะได้ง่วงงามเพื่อนก็อยากเห็นชัดๆนะพี่น้องครับเอาก็ค่อยๆเบื้องไปเด้อพี่น้องครับ ผู้ใดอยากจะฟังราคาเลยก็สามารถเลื่อนเบื้องเอาได้เด้อพี่น้องเด้อเอา นี่แหละครับโทรมาได้เลยนะครับเด้อไม่มีตำหนิครับผมต่อไปคู่ไหนครับ
นี่ค่ะ
คู่นี้นะครับพี่น้องโอ้ตัวนี้คือแดงใหม่ดีใส่พี่น้องเอา
แม่มันตัวนี้ <laughs> นี่นี่ค่ะแม่มันนี่
แม่มันตัวนี้ปะนี่ลูก ลูกมันตัวนี้ปะครับ
แม่ค่ะลูกมอดอะไรมา
โอ้นี่นะครับพี่น้องลูกตัวแดงๆนี่ไงนี่ครับพี่น้องครับแดงดีตะไนครับพี่น้อง
ซีไว้หนึ่งสองสอง
ซี วาย หนึ่งสองสอง นะครับพี่น้องครับ
เจ็ดเดือน
เอา เดี๋ยวให้เพิ่นไล่มากันครับพี่น้องครับ แล้วก็ธรรมชาติของงัวหน่อยครับพี่น้องครับเอาเห็นคนหลายๆก็สิตื่น
หนังหนาดีอยู่
หนังหนาดีอยู่นะครับพี่น้องครับเอาไปเบิ่งแม่มันก่อนก็ได้พี่น้อง
แม่ผสม เค เอฟ สามหนึ่งอีกสามสี่มือผ่านรอบแรก
แม่ผสม เค เอฟ สามหนึ่ง อีก สามสี่ วันจะผ่านรอบแรกนะครับพี่น้องเด้อ
เออของเสือกเยอะ
เออนี่แหละครับพี่น้องครับไอเป็นลูกตัวที่ไหนครับนี่
ลูกตัวที่สอง
ลูกตัวที่สองนะครับพี่น้องครับเอานี่แหละ ลูกของพ่อได้ครับตัวนี้
ตัวนี้ซีไว้หนึ่งสองสอง
ซี วาย หนึ่งสองสอง นะครับพี่น้องครับ ซี วาย หนึ่งสองสอง แม่ไซ เค เอฟ สามหนึ่งไหมเป็นลูกที่ไหนครับก็ตัวนี้
ลูกที่สอง
ลูกที่สองนะครับพี่น้องครับนี่แหละ
หนังหนาสีดี
ลูกมันจักเดือนเหรอครับตัวนี้
เจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนนะเดี๋ยวผมหามุม แก้กันครับพี่น้องบ่อยากบ่อยากให้ย้อนแสงนะครับพี่น้องครับ
เชื่องไหมค่ะเชื่องว่าเฮีย
เอาเดี๋ยวพาเบิ้ง
เต้านมไก่ใหญ่ๆ
ทางนี้นะครับเด้อนี่แหละพลังน้ำนมใหญ่อีหลีครับพี่น้องแม่ตัวนี้เอานี่แหละพี่น้องครับเห็นชัดบ่เนาะครับครูนี่นี่เด้อส้นสูงแม่อายุเท่าไหร่ครับตัวนี้
ร้อยสี่สิบสี่สี่สิบห้านี่แหละค่ะ
ร้อยสี่สิบสี่ ร้อยสี่สิบห้าครับพี่น้องครับนี่แหละ เอามุมด้านบนเป็นยังไงครับเบิ้งเอาครับพี่น้องแต่ว่าเม็ดสีตัวนี้แจ่มมาครับพี่น้องครับส่วนหนาอันนี้เขาเฮ็ดให้เรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะอยากจะได้เด้อครับมาเบิ้งเดี๋ยวสิพายางไปเบิ้งส่วนท้ายของแม่กับลูกนะครับเนาะว่าดำดีบ่ครับพี่น้องครับนี่แหละก็พิจารณาเบิ้งเอาเด้อครับพี่น้องเด้อ
กำลังแตก
ส่วนท้ายนะครับเนาะนี่แผ่นหลังเป็นยังไง นมกะเอาตีหัวอยู่ดอกครับพี่น้อง
มีตุ่มมีตุ่มนิดนึงนะคะแต่มันเป็นติงแม่มันเป็นตุ่ม
แม่มันเป็นตุ่มนะครับพี่น้องนิดนึง
แต่ว่าเป็นติง
อ่าว่าเป็นติ่งเนาะแต่ว่าลูกนี่บ่มีนะครับพี่น้องเบื้องการยางไปน้ำครับผมนี่แหละกระท้ายใส่แดดให้พี่ให้น้องเบื้องแบบนี้แหละครับผมนี่เด้อ ส่วนตัวแม่นะครับเนาะ อ่า นี่อยากจะได้แบบนี้มาเอาครับพี่น้องครับมาเบิ่งว่าคู่นี้นี่จะ คู่นี้พี่ป๋องว่าไว้ที่เท่าไหร่ครับนี่
สิบสามสามจ้ะ
หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันนะครับพี่น้องครับเอาลูกตัวบักใหญ่เด้อครับพี่น้องเด้อสูงกะสีเอ่อเกือบเกือบร้อยสามสิบครับพี่น้องครับแต่เม็ดสีนี่ถือว่าแดงบักคักเด้อครับพี่น้องเด้อจะออกสีแดงน้ำหมากพุ่นละพี่น้องครับ
เลิก เลิกลูกมันเลิกดี
นี่
<laughs>
หนังหนาหนาอยู่อยู่ย่นย่นนะครับพี่น้องครับ เอาอยากจะได้คู่นี้มาเอาครับผม อ่าคุณการเดินการยางไม่มีปัญหาหรอกครับพี่น้องครับ คุณไปแล้ว เอาไปหามะขามถ้าไปเดี๋ยวจะให้เบิ้งคู่มะขามไปน้ำอีกรอบหนึ่งครับพี่น้องครับนี่เป็นไหน ตัวบางขันกับคิดว่าสีแดงค่ะกันที่พี่น้องเจอมะขามเข้าไปนี่ ค่ะก็เก้าอีกแล้วครับพี่น้องครับอ่า นี่เด้อ เอา มักแบบไหนครับพี่น้องครับ
มะขามกับสมซื้อเลย
อ่าต่อไปแนะนำคู่ไหนครับ
คู่นี้จ้ะ
คู่นี้นะครับพี่น้องครับ เอาเดี๋ยวไปพาเบิ้งคู่ต่อไปครับพี่น้อง ลูกมันตัวไหนเนาะครับ
ลูกมันอยู่โฮม อยู่โฮมตัวอยู่โฮม
โอ้ลูกอยู่โฮมพุ่นครับพี่น้องครับ
<laughs> ไล่มา
เออ เดี๋ยวจะพาเบิ้งคู่ต่อไปนะครับ กะ พูดคุยกันไปเรื่อยๆนี่แหละครับพี่ป๋องเอาถามผู้ใดมีอ่านี่จังง่วงงามๆแบบนี้ก็ทักมาได้เลยเป็นบ่ครับนี่จังเสีย
ได้ค่ะได้ทักมาเลยค่ะ
ผู้ใดอยากจะได้ที่เด็ดแบบนี้นะครับพี่น้องครับ
การค้นหาไอ้เขาไอดีไลน์ค้นหาส่งรูปมาเลยค่ะ
อ่านี่นะครับพี่น้องเด้อผู้ใดอยากจะได้แบบนี้นะครับเชื่องมากๆนะครับเด้อ
เชื่อง <laughs>
เอาสวยมากๆอยากมีงัวแบบนี้นะครับพี่น้องครับทักมาได้เลยเดี๋ยวจะพาเบิ้งแม่ไอ้ลูกตัวนี้ครับพี่น้องครับ นี่เด้อเดี๋ยวก็มันบ่มาหาแม่เดี๋ยวผมสิย่างไป ยำมาให้ครับพี่น้องครับ เอาไปลูกไปไปหาแม่แล้วจะได้เบิ้งใส่กันเทียบกันจะได้ชมผลงานเนาะว่าการส่งลูกของแม่นี่เป็นจังได อ่านี่นะครับงัวหลายครับพี่น้องอยู่นี่มิตรภาพฟาร์มนะครับเด้อทักมาเลยครับผม อ่า อ่านี่แหละครับเราจะพาดูด้านนี้เนาะ เอาตัวนี้นี่ลูกพอได้อายุจักเดือนหรอครับ
เค เอฟ สามหนึ่งห้าเดือนจ้ะ
เค เอฟ สามหนึ่ง อายุห้าเดือน
แม่ผสมซีไว้อีกสามมือผ่านสองรอบแบบรอบสอง
แม่ผสม ซี วาย ศูนย์ เก้า หกนะครับพี่น้องครับ
พอท็อป พอท็อป
อ่านี่นะครับเด้อ
เดี๋ยวไล่ ไปรูปไปนี่ก็เสียง
อ่า นี่นะครับพี่น้องแม่ผสม ซี วาย ไว้แล้วนี่แหละผลงานของอ่า เดี๋ยวนะครับไปทางเออ
เคเอฟสาม กำลังหนาเนื้อหนังกำลังมา
นี่นะครับเค เอฟ สามหนึ่ง ที่เกิดจากแม่ตัวนี้นะครับพี่น้องครับเนื้อหนังหนาเงาหางใหญ่ๆนี่แหละครับพี่น้อง นี่แหละผู้ใดสนใจอยากจะได้คูนี่นะครับพี่น้องครับแม่สูงอยู่เท่าไหร่ครับ
ร้อยห้าสิบสาม
ร้อยห้าสิบสามนะครับพี่น้องครับเอาเบิ้งมุมทางนี้ครับพี่น้องครับอันนี้ อ่านี่แหละครับ ยางนี่บ่มีตำหนิขาทกขาถอนนะครับผม เอา บัดนี้แม่ตัวนี้มีตำหนิตรงไหนบ้างครับ
บ่มีค่ะ
ไม่มีหางยาวหางลามดีนะครับพี่น้องครับ อ่านี่เนาะ อ่ะนี่แหละครับพี่น้อง เอา นี่นะครับเด้อเดี๋ยวเอาคู่นี่ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
ร้อยสามสิบสอง
หนึ่งแสนสาม
โทษโทษร้อยสามสิบ
หนึ่งแสนสามหมื่นนะครับพี่น้องครับคู่นี้นะครับเด้อนี่แหละลูกหลังตรงๆนี่แหละครับก็ให้เขามาเบิ่งตัวจริงอยู่หน้าคอกนะครับหรืออยากจะได้รูปภาพเพิ่มเติมกับโทรทักตามเบอร์ที่เพิ่นให้ไปนะครับไลน์เด้อเขาเฮ็ดให้เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับนี่แหละมาลูกมาทางนี้ออกมาทางเดียดทางนี้ลูกมา อยากจะให้เห็นชัดๆเอาเงาหางนี่แหละครับพี่น้องครับ
เนื้อหนังกำลังมา
เออเนื้อหนังกำลังมานะครับทางหุ่นลูกเออ
ลึงก็สวยม่วนดีขนาด
อ่าเห็นนะครับ
หาแม่ไม่ลูกคุณไปทางคุณเออไปละเอ
เออที่แต่ท้ายทางนี่ ให้พี่ให้น้องเห็นชัดๆเอาเอาทับนี่แหละครับพี่น้อง
อย่างกับทางเก่าอีก
<laughs> มันหลบแดดให้แม่มันครับผมเอา
ใหญ่ยาวดีอยู่
หนึ่งแสนสามหมื่นนะครับตัวใหญ่นะครับพี่น้องเด้อ
กำลังยืนสวย
อยากจะได้มาเอาครับผม นี่นะครับเนาะ อ่า
เนื้อหนังกำลังมา
เอาพี่น้องครับเบิ้งชัดๆครับพี่น้องเบิ้งใกล้ๆนี่แหละครับผม
เมื่อไกลๆเลย
นี่ เออเอาอยากจะได้มาเอาครับพี่น้องครับ นี่เงาหางใหญ่ครับว่าพี่น้อง อ่านี่นะครับเด้อหนึ่งแสนสามหมื่นครับพี่น้องคู่นี้ ต่อไปครับ
คู่นี้จ้ะ พูดหาลูกมันหน่อยๆดื้อก็มู่
เออนะครับพี่น้องลูกหน่อยๆนะครับเด้อ นี่นะครับพี่น้องงัวหน่อยธรรมดาครับพี่น้องครับธรรมชาติของวัวนะครับเด้อนี่ ลูกมันอยู่พุ่นครับพี่น้องครับเออหูยืนทั้งพุ่นครับพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นใหญ่เพิ่นไล่มาใส่เนาะ
พูดเหรอ มันดื้อก็มู่ล่ะ
เอาเออมาลูกมา
มาบูบูไปหามู
อันนี้จักเดือนละครับ
สามเดือนพอดีซี่ไว้
สามเดือนพอดีลูก ซี วาย ศูนย์ เก้า หกนะครับพี่น้องเด้อ นี่แหละผู้ใดสนใจเราก็จะพาเบิ้งไปไกลๆยางใส่แม่ลูกไป นี่เด้อ
มาไหมลูก
ลูก ซี วาย ศูนย์ เก้า หก อายุสามเดือนนะครับ
กินเก่งเก่ง
อืม อันนี้ลูกที่ใดของแม่เพิ่นครับนี่
กินปันง้อไง ลูกแรก
ลูกแรกนะครับโดยจะพาเบิ้งแม่มัน
อ๋อลูกสองลูกสองโทษค่ะอันนี้ลูกสอง แม่
โอ้ลูกที่สอง
ลูกสอง
ครับผม ลูกที่สองนะครับพี่น้องครับนี่แหละผู้ใดสนใจอยากจะได้อ่าแม่นี่บ่ท่านผสมที่เนาะลูกน้อยอยู่
หมอค่ะมันเป็นหูบขึ้นๆแล้วท่านได้ชัดเจน
โอ้ นี่นะครับพี่น้องครับผู้ใดสนใจอยากจะได้คู่นี้นะครับเด้อนี่แหละ ซี วาย ศูนย์ เก้า หก แม่สูงเท่าไหร่ครับนี่
ร้อยสี่สิบห้า
ร้อยสี่สิบห้านะครับพี่น้องครับเอานี่แหละรูปร่างแบบนี้พี่น้องมักน้ำบ่ครับ
ลูกมันเป็นตาสัง
ตัวยาวแล้วกันถือว่าเนื้อหนังหนาดีครับพี่น้องสำหรับงัวน้อยตัวนี้เนาะ
<laughs> มันหน่อย
อ่า นี่แหละครับ ป่าตำหนิมีตรงไหนบ้างครับตัวนี้
บอค่ะบอ
ไม่มีนะครับพี่น้องเออนั่นแหละ
มาทางนี้ลูกนะ
ที่พาเบิ้งท่านนั่นมานี่พี่น้อง
เออเอา
จะเอาให้เห็นชัดๆนะครับเด้อ
เอออยู่นี่ละอยู่นี่อย่าดื้อหลายเออ
เอออยู่นี่ครับพี่น้องครับทาเมียกับลูก
เอา <laughs>
เอาคู่นี่เท่าไหร่ครับพี่ป๋องครับ
แปดสิบเก้า
แปดหมื่นเก้าเด้อครับพี่น้องครับอันนี้ถือว่าตั้มแสนได้คู่แม่ลูกนะครับเด้อ
ลูกมันตาหักดิ
นี่แหละ นี่แหละครับกินหญ้าเก่งทุกตัวครับพี่น้องครับ
กินเก่งเก่ง
นมบ่มีติ่งนะครับตัวนี้เด้อ
บอค่ะ
นี่แหละส่วนท้ายแม่ส่วนท้ายลูกเป็นจังไดครับพี่น้องครับที่ยางน้ำเบิ้งให้พี่น้องเห็นชัดๆชัดๆใกล้ๆนี่แหละครับผม อ่าแปดหมื่นเก้าเด้อครับคู่นี้เด้อเอาอยากจะได้มาเอาครับ ยังไวๆอยู่นี่ครับพี่น้องอ่ะนี่แหละ อ่ะมาดูมาเลย เออนี่แหละ อืม นี่
เออ
เอานี่ครับพี่น้อง
กำลังหนา <laughs> กำลัง
กินนมแม่ไปลูกหม่ำหน้าเห็นว่านั่น กิน เอาแปดหมื่นเก้าครับพี่น้องครับมักแบบใดมักคู่ใดนะครับหรือมีงบสำใดก็มาเลือกเอาอยู่นี่มีให้พี่น้องได้เลือกหลากหลายสไตล์นะครับพี่น้องครับมักแดงหน่อยแดงหลายแดงใหม่แดงเข้มเนาะมาเอาได้ครับ พูนพี่น้องพูนแม่นเหมือนได้ครับพี่น้องนั่น
มะขาม
นี่เจ้ามะขามนำทีมครับพี่น้อง แม่ลูกหมดแล้วนะครับเนาะ
ไม่ละค่ะ
ต่อไปเริ่ม
วัดสาวตัวนี้
งัวสาวตัวนี้นะครับเบิ้ง
ผสมไอ้หกแปดวันที่เจ็ดตุลา ผสมแล้ว
ตัวนี้ เป็นงัวสาวที่ผสม
ว่าสิบแปดเดือนซีไว้มีใบมีหลอด
ผสม เค เอฟ หกแปด นะครับพี่น้องครับลูก ซี วาย มีใบมีหลอดให้ด้วยครับพี่น้องเด้อเวลาไปอยากจะได้ส่วนสูงอยู่ที่เท่าไหร่ครับตัวนี้
ร้อยสี่สิบหกสี่สิบเจ็ดได้ค่ะ
อ่าตัวนี้สูงใหญ่ด้วยครับพี่น้องโค้งสร้างนี่ขาบักเงาครับผมเครื่องบดติดบดนี่หู
โบดครบเลย
หูดำขาคอขาดำนะครับพี่น้องครับนี่แหละใครอยากจะได้แบบนี้นะครับเนาะ
หนังยานดีอยู่
อ่านี่แหละมักบ่ครับพี่น้องครับแบบนี้
เงยในหน่อยโอ้กินได้กินอะไร
เอา แข้งขาดำนะครับพี่น้องครับขันยืนยกๆได้ดีขันบกเฝ้ากินหญ้าที่โตใหญ่ครับพี่น้องตัวนี้ก็ได้ เอา นี่นะครับเด้อ วนดูด้านนี้นะครับเนาะ อ่ะ จากแม่สาวตัวนี้ได้ผสม เค เอฟ หกแปดว่าไว้เท่าไหร่ครับ
เก้าสิบแปดจ้ะ
เก้าหมื่นแปดพันนะครับพี่น้องครับตัวนี้ตัวใหญ่นะครับพี่น้องเด้อนี่
หนังกระยานดี
เบิ่งเทียบกับตัวอื่นเอาครับพี่น้องผุนตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องนี่ นี่
ยกแหน่ไม่ได้กินหลาย
เนื้อ เนื้อหนังอยู่ๆย่นๆเงาหางเป็นยังไงครับพี่น้องครับนี่แหละ เดี๋ยวผมจะเบิ้งนมให้พี่น้อง สีบ่มีติ่งบ่มีตุ่มหรอกครับพี่น้องครับสีหัวสีเต่าอยู่เด้อครับเด้อนี่แหละด้านข้างด้านนี้เป็นยังไง เก้าสิบกว่าครับพี่น้องครับต่อรองได้ทุกตัวนะครับพี่น้องครับให้ได้สำเร็จกับว่ามากครับพี่น้องครับ นี่เนาะ วัวสาวด้วยครับพี่น้องครับแต่ว่าเมื่อกี้ผมเห็นสาวน้อยอยู่ใส่ตัวนั้นหนาไหมทางพุ่นเนาะ
ทางพุ่นค่ะ
เดี๋ยวจังไปเบิ้งกันครับพี่น้องครับนี่แหละใครอยากจะได้แบบนี้มากครับพี่น้องครับอ่า ตัวต่อไปครับพี่ป๋องตัวไหนครับ
หัวเถิกนี่ค่ะ
เอาตัวผู้นะครับให้ไล่ตัวหนาๆเอาไปที่หลังนะครับพี่น้องเด้อ
ที่หลังสุดท้ายค่ะใบตองใบเตย
ที่หลังเนาะ โอ้ซื้อไป
ขนาดอย่ายกแล้วนะยกแล้วนะ
เนี่ยยืนทรงดีๆซื้อใบตองกับใบเตยครับพี่น้องครับอ่ะ
ค่ะ
ต่อไปวัวผู้
ซีไว้สิบหกเดือน
ซี วาย ศูนย์เก้าหกสิบ สิบหกเดือนกับสีสีออกมะขามคือกันกับครูมะขามเลยพี่น้องสีเดียวกันเลยครับผม
เม็ดมะขามเหมือนกัน
นี่หนังหนาหนังยุ่ยดีครับพี่น้องครับใครอยากจะได้แบบนี้สิบหกเดือนอ่าส่วนสูงอยู่ที่เท่าไหร่ครับตัวนี้
แต่ร้อยห้าสิบอยู่ดิค่ะนี่
แต่ร้อยห้าสิบนะครับพี่น้องครับตัวใหญ่เติบอยู่ครับพี่น้องเอาเบิ้งส่วนหนานะครับเออนี่แหละครับผม ผู้ใดอยากจะได้แบบนี้นะครับเด้องัวแดงดำนี่ครับออกสีเม็ดมะขามครับผม ใครกำลังมองหาวัวพ่อพันธุ์อยู่นะครับพี่น้อง อ่า นี่ด้านข้างด้านนี้เป็นยังไงครับพี่น้อง องศาของลึงเป็นอย่างไรหรือว่าท้ายเป็นอย่างไรนะครับ พวงหางเป็นอย่างไรเบิ่งเอาครับพี่น้องครับ หางยาวด้วยครับเออไข่สองใบครับพี่น้องไข่ดำดีอยู่ครับผม นี่แหละบั้นท้ายหรือว่าเม็ดสีกับเบิ่งเอาครับพี่น้องแล้วก็เห็นแล้วก็มาเบิ่งตัวจริงอีกครับพี่น้องครับ อ่า เอาอนาคตพ่อพันธุ์ตัวนี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
หกหมื่นหกจ้ะ
หกหมื่นหกนะครับพี่น้องครับเอา หกหมื่นหกบ่มีตำหนินะครับเนาะ
บ่มีค่ะ
ไม่มีตำหนินะครับพี่น้องครับ นี่ เบิ่ง กินดีตัวไหนครับพี่น้องครับ เอาเขาเห็นให้เรียบร้อยเลยแล้วครับพี่น้องครับนี่ ขาน้อยขาใหญ่กีบเล็บเป็นยังไงกับเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องเด้อ อ่ะนี่นะครับ อ่ะ นี่หกหมื่นหกนะครับพี่น้องครับเอาเบิ้งเอาครับพี่น้อง ผมก็สิยางวนยางรอบให้พี่ให้น้องเบิ้งที่แหละครับผม ต่อไปน่าจะเป็นครูให้ไรบ่ครับเนี่ย
ใบตองใบเตยจ้ะ
ใบตองใบเตยตัวไหนใบตอง
อันนี้ใบตองสามหนึ่งสิบเดือนนั้นใบเตย ซี วาย เก้าเดือน
อันนี้ใบตองลูก เค เอฟ สามหนึ่ง อายุสิบเดือนนะครับหนังหนาซ่าใหญ่บักคักครับพี่น้องตัวนี้
ขากันไง
งัวอายุสิบเดือนแล้วก็
เชื่องค่ะ
เป็นงัวที่หุ่นถึกไหมครับขาใหญ่ไทยใหญ่ลึกครับพี่น้องเนื้อหนังย่นเนาะ อ่า บัดนี้ไอ้จ้างตัวนี้ได้วัดส้นสูงไหมครับอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ตั้งหนาจะร้อยสามเออร้อยสามสิบกว่าแล้วแหละพี่น้องครับ
ร้อยสามสิบสอง แม่นอันนั้นร้อยยี่สิบแปดยี่สิบเก้ากับซ้ำๆเฉลี่ยร้อยสามสิบเลยไปเอ้า
อืม ครับ เอาเขาเฮ็ดให้เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับผู้ใดอยากจะได้งัวที่เป็นเอ่อไส้หนาๆตันๆไส้รถถังนะครับพี่น้องครับ เบิ้งตะกร้ามคอโลเลยพี่น้องครับเนื้อหนังยุ่ยๆย่นๆนี่ ขาใหญ่เด้อครับเด้อเราจะพายางเบิ้งทางนี้ครับพี่น้อง อ่ะ ขาใหญ่มากลูก เค เอฟ สามหนึ่ง เอาเบิ้งส้นท้ายด้านนี้ครับพี่น้องครับ ความลึกเป็นยังไงเบิ้งเอาเด้อครับเด้อ อ่า ต่อไปมาดูส่วนหางส่วนจิ๋มนะครับพี่น้องจิ๋มดำๆเงาหางใหญ่ๆนี่แหละครับ หางใหญ่แล้วบ่แล้วกลมหมดูด้วยครับพี่น้องตัวนี้ท้ายกว้างนะครับท้ายใหญ่
เชื่องคักเด้
นมบ่มีติ่งนะครับพี่น้องครับ นี่เด้อผู้ใดอยากจะได้แบบนี้เนี่ยแหละหางสั้นหรือหางยาวเท่าไหร่ก็เทียบเบิ่งเอาครับพี่น้องครับผมก็จะถ่ายเห็น นี่แหละเทียบกับพื้นนะครับพี่น้องเออนั่นแหละ นี่เด้อหนังอยู่หนังย่นมากครับแล้วเป็นงวดที่เชื่องนี่ครับพี่น้องครับ นี่ใครอยากจะได้ตัวนี้นะครับเด้อ เห็นบ่ หนังหนาอีหลีวะ เอาจังซี่นี่ว่าไว้เท่าไหร่ครับพี่ป๋องครับ
พี่ขอเปิดแพ็คคู
เปิดแพ็คคู่เดี๋ยวจังไปเบิ่งกันครับพี่น้องว่ากันพี่น้องครับ
ค่ะ ส่วนแยกจังโทรมา
ส่วนแยกนี่ก็เปิดโอกาสให้คุยกันนะครับกับเจ้าของงัวครับพี่น้อง
ค่ะ อันนี้ขอเปิดแพ็คคู
แพ็คคู่อันนี้ใบตอง
ใบเตยเก้าเดือน
ต่อไปไปดู ใบเตยเก้าเดือนของซีวาย
ซีว่า
ศูนย์เก้าหก ความย่นนี่ความหนังหนานี่คล้ายๆกันลักษณะคล้ายกันเลยครับพี่น้อง
ไข่เป็ดไข่ไก่
ไข่เป็ดกับไข่ไก่นะครับ เอาเนื้อเนื้อหนังอยู่ๆถ้าญาติซีไว้ด้วยครับเด้อตัวนี้จะอายุอ่อนๆกว่าเดือนหนึ่งเฮ็ดเขาให้เรียบร้อยทั้งคู่นะครับพี่น้องครับ เอาเนื้อหนังหนาคือกันล่ะครับ เอาเบื้องส้นหนาเป็นนะครับตัวนี้ลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกนะครับพี่น้องครับนี่ เออ เอาแข้งขากับใหญ่คือกันล่ะครับตัวนี้หลังแตกความลึกเป็นอย่างไรดูเอาครับพี่น้องครับไผ่กำลังมองหางัวไซส์ใหญ่ๆบึกๆแบบนี้นะครับเนาะเอาหางใหญ่ จิ้มดำดีคือกันครับพี่น้อง อ่า ตัวนี้ก็น่าจะร้อยยี่สิบแปด ร้อยยี่สิบเก้าแล้วครับส่วนสูง
ประมาณนั้นว่าร้อยยี่สิบแปดร้อยยี่สิบเก้า
เออนี่นะครับพี่น้องครับอ่ะไปลูกไปหากันเดี๋ยวที่เทียบให้เบิ่งนะครับพี่น้องวันนี้
ไปหาใหญ่ เออไปหาใหญ่เออเอา
ตัวนั้นประมาณร้อยสามสิบสองตัวนี้ก็จะ อ่าประมาณ
ร้อยยี่สิบแปดร้อยยี่สิบเก้า
ร้อยยี่สิบแปดร้อยยี่สิบเก้าด้วยครับพี่น้องครับ อ่า นี่นะครับเนาะ อ่านี่นะครับด้านข้างด้านนี้เป็นยังไงนะครับพี่น้องครับ อ่านี่นะครับเพื่อใดอยากจะ
เอาเอาเอาของเสียอีกแล้ว
ได้แบบนี้นะครับเด้อเอา มาเอาครับพี่น้องครับเออ นี่เนาะเดี๋ยวจะเบิ้งให้เบิ้งทางนี่ครับพี่น้องเบิ้งทางมันยืนทางนี่นะครับเด้อ
ยืนละ
เอาพี่ป๋องคู่นี่ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
สองเจ็ดห้าจ้ะ
สองเจ็ดห้านะครับสองแสนเจ็ดหมื่นห้าพันนะครับถ้าอยากจะแยกกัน อ่าคุยกันเอาได้อนี่พี่น้องเมืองไทยยืนเป็นไหนตัวยาวครับบ่ครับนี่ ตัวยาวทรงเป็นอย่างไรนะครับเบิ้งเอาครับพี่น้องครับ เอ้ยมาเบิ้งตัวจริงเนาะบ่มีตำหนิสักตัวเนาะครับเนาะ
บ่มีค่ะ
อ่านี่นะครับ เหลี่ยมตัวสวยๆทั้งคู่ครับนี่ยืนยกๆเชิดๆอ่าสองเจ็ดห้านะครับเด้อ เอาขออภัยที่บ่โดนจักหน่อยนะครับพี่น้องครับ นี่ เอา มักแบบไหน มาเลือกเอาครับพี่น้องครับหรืออยากจะยกคูผู้ใดมีงบประมาณถึงนะครับพี่น้องครับมาเอาที่มิตรภาพฟาร์มมีวัวสวยๆให้เยอะครับผม อ่า นี่ ฮะนี่นะครับเนาะ มื้อนี้ก็มีมาให้แค่นี้นะครับเนาะอ่า
ใช่ค่ะหมดแล้วค่ะ
ถ้าผู้ใดนะครับพี่น้องครับอยากจะได้งัว งามๆสวยๆซึ่งเป็นแม่ลูกแม่ลูกติดท้องนะครับก็มาเอาที่มิตรภาพฟาร์มนี่แหละครับอยู่กลางทุ่งนาแหละมีให้เลือกหลายนะครับเด้อโทรมาได้ทุกวันนะครับบ่แม่นเฉพาะลงคลิปที่พี่น้องงัวเพิ่นก็สิเข้าออกอยู่เรื่อยๆ
ค่ะหมุนเรื่อยๆ
หมุนเรื่อยๆก็จะมีลักษณะแบบนี้แหละครับพี่น้องครับเกรดแบบนี้แหละ อาจจะในคลิปนี้ก็ขอจบขอพ่อไว้แค่นี้นะครับพี่น้องครับก็ขอบคุณทางพี่ป๋องมิตรภาพฟาร์มครับที่ให้โอกาสมาเยี่ยมอีกครั้งครับก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ